ท่านผู้ชมครับแต่ละองค์กรนะครับย่อมมีผู้บริหารหรือว่าคณะกรรมการบริหารองค์กรนั้นๆนะครับและแต่ละองค์กรเช่นเดียวกันนะครับคณะกรรมการก็มีอายุและวาระการทำงาน คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยก็เช่นเดียวกันครับณขณะนี้นะครับได้มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยชุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและในวันที่ 28 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยก็ได้เข้าร่วมถวายพระพรพระองค์ท่านพร้อมเพรียงกันนะครับ และท่านผู้ชมครับที่สำคัญจะมีการแบ่งฝ่ายนะครับว่าใครจะรับผิดชอบแต่ละฝ่ายอย่างไรนะฮะในวาระต่อไปนั่นเอง ในวาระของวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้มีการเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนคนทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องมุสลิมนะครับได้มีโอกาสนะครับร่วมกันบริจาคโลหิตพร้อมเพรียงกันนะครับซึ่งรายละเอียดเหล่านี้จะเป็นอย่างไรเราจะไปฟังกับท่านเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยท่านพลตำรวจตรีสุรินทร์ ปาลาเร่กันในช่วงนี้ครับ
ก็วันนี้มีการประชุมกลั่นกรองครับฝ่ายบริหารของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ซึ่งมีเรื่องที่สำคัญอยู่ ดังต่อไปนี้หนึ่งก็เรื่องโปรดเกล้านะครับของ คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยที่ฉบับนี้ที่โปรดเกล้ามานะครับก็ทำให้ตำแหน่งต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเราก็จะมีการประชุมกัน ในวันที่ 27 นะครับว่ามีใครไปอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างเช่น ตำแหน่งฝ่ายยาเสพติดตำแหน่งฮาลาล รองประธานอะไรต่างๆเนี่ยมากมายนะครับในวันที่ 27 แล้วส่วนวันที่ 28 นะครับซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยทั้งหมดก็จะเข้าเฝ้านะครับถวายพระพรนะครับ ที่สำนักพระราชวังนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 28 แล้วในขณะเดียวกันก็ให้คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดต่างๆจัดกิจกรรมนะครับ ในวันดังกล่าว มีการบริจาคโลหิต มีจิตอาสามีนิทรรศการต่างๆนะครับ เป็นสั่งโดยท่านจุฬารัฐมนตรี เป็นคนลงนามสั่งให้ทั่วประเทศดำเนินการตามที่ได้กล่าวไว้แล้วนะครับผมครับทุกประเทศครับ มีที่กรุงเทพมหานครสงขลายะลาทั้งประเทศทั้งหมดมี40 จังหวัดนะครับ แล้วแต่จังหวัดเล็กจังหวัดใหญ่ในช่วงตรงนี้ ก็ ที่มันพิเศษกว่าครั้ง ที่แล้วแล้วมาก็คือมีการบริจาคโลหิตด้วย ในส่วนของตรงนี้มีจิตอาสา 904 นะครับมีการบริจาคโลหิต นิทรรศการนะครับ คืออยากให้พี่น้องมุสลิมทั้งประเทศร่วมบริจาคโลหิต โดยประสานงานกับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับในตรงนี้คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็จะประสานกับสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลอะไรต่างๆเพื่อความพร้อมในการรับบริจาคโลหิตครับผมครับเพื่อเสด็จพระราชกุศล